ฟ้า
อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับวันนี้เป็นวันส่งท้าย on tour นะครับผมก่อนแยกย้ายกันเนาะ บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ สนามกว้างวันนี้แบบลานดีแล้วก็ ห้องน้ำบริการน่าจะข้างหน้าตลาดนะครับอืม สวัสดีจ้า อันนี้หลังเวทีนะครับเริ่มทำการแต่งหน้าแต่งตัวแล้ว แม่สวัสดีครับ เริ่มทำการแต่งหน้าแต่งตัวแล้วพ่อสวัสดีครับ
แม่เอาขนมจีนมาให้กินแล้วครับขอบิ๊กอยู่
สวัสดีครับนี่ไงคนที่ได้ ไอโฟน สิบเจ็ด เปิดวงเนี่ยคนนี้ได้เลย เออแม่แม่ได้ ไอโฟน สิบเจ็ด Pro Max แม่เอาอะไรให้กินบ้างวันนี้อ่ะ
แม่ทำมาให้บิ๊กอยู่มีแจ่วมีต้มกะหล่ำที่ของบิ๊กอ่ะ
มือนี้มีอย่างแน่นี่
นี่นี่แม่แค่ขนมจีน
ปาด สวัสดีครับ ปื๊ด
คือลูกกินแซ่บๆเลยนี่แม่เฮ็ดเองไปตลาด
เหมือนนี่เลยสิ
เออ ถามแอนแล้วว่าร้อยห้าสิบคนแม่แซ่บ
ขนมจีนจากคุณแม่นะคะวันนี้
แกมไปเอาของบอสบิ๊กมาแม่แม่ใส่อยู่ในรถ โอ้ยรถเดียวไปเอามาให้
แม่ก็คือผู้โชคดีวันที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดโตเกียวเปิดวงแม่ก็คือ ได้ ไอโฟน สมกับที่แม่แบบ เวลาดูๆมาแม่ก็คือแนวกินแล้วอยากบ่อื่นบ่ขาดบ่ขาดบ่เกินไปน้องคือบอกเลยเยอะตลอด น้ำยาอะไรอ่ะแม่
น้ำยาป่าทีนี้ทำเองกับมือเลยข้นมากเลย
ปาด
มาแม่เทให้เลี้ยงลูก
เที่ยวรถแม่คอนไว้กันกับมาบึมบั่มนี่เหรอ
มันเมียกันหลายมื้อแล้ว กินแซ่บๆของบิ๊กไม่
เดี๋ยวไปเอาโทรโข่งก่อน ไม่เอาเป็นเทน อันนี้คือแฟชั่นนะ มีขนมจีนน้ำยานะทีมงานโตเกียว ทานขนมจีนน้ำยาได้นะครับ ทีมไฟทีมเวทีถ้าหิวข้าวมาทานได้เด้อมีตรงนี้ข้างหลัง จริงๆแล้วอ่ะโต๊ะน่ะเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมมันจะบอตองยางขามพ้นไปมากพี่เรื่องกลางๆพี่ มีขนมจีนน้ำยานะอาจารย์ออนตีนะ เขายกไปพูนในบอ เขายกไปพูนในบอข้างหน้าไหมอันนี้มันเป็นบ่อง เขาอยู่กลางกันนี่ไหม เดี๋ยวให้เดี๋ยวเรามายกช่วย
บอสมันไหมคะคืนนี้
มัน
มีมีเซอร์ไพรส์หรืออะไรมีใครมาหรือเปล่า
มีมี
เออ
มีเซอร์ไพรส์กับ
ครับ
สกายลูกมาอันขอแรงผู้ชายมายกตัวเนี่ยเอาโต๊ะอาหารไว้หมองข้างหน้าเพื่ออาจารย์เขามามามันสิยางสวนไปสวนมาคนนี่ เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงมุมนี้นี่นี่หน่อยนี่ช่วยกันหน่อยเร็วสกายเรียกเพื่อนมาลูก บอกกี้เร็วขอแรงชายแท้ ยกตัวเดียวกินเนี่ยไว้บอกนี่ลูกมันจังสิแบบว่า คอนไม่ว่ากินจะบอกเขิน สวัสดีครับ ไอ้มันยกตัวอันนี้ไฟเนี่ย ขอบคุณครับแม่โอ้ย
อันนี้ต้มกะหล่ำแล้วกะหล่ำกับแจ่ว
หิวเข่า สิกินอยู่นี่ล่ะหิวเข่าแห้ง
ปลาทอด
เจ้าหน้าสิเจ้าหน้าสิกิน ตัวบอยคนไหนที่ตัวผู้ใด ใช่ยกไว้ตรงนู้นเลยตรงนู้นเลยมันจะค่อยไม่เดินข้ามไปข้ามมาครับครับ นิกกี้นิกกี้ นิกกี้มาที่ไหนแล้ว เออเอาไว้เขาจะบอกแอกอายมากิน ไปบอกเขาอันสังกะสีมาอ้อมเหมือนเนี่ยอ้อมปิดมาล่ำนี่ อ้อมจากพี่อ้อมปิดไม่ยาวนี่เด้อมันคนมันจะเข้ามา จากเสาเนี่ยอ้อมปิดมาเลย ตอนนี้บอกให้แต่เรา หืม ไลฟ์ไปเลยไทยบัตร อี พี เจ็ดสิบเอ็ดนะครับทุกคน ใช่ตัวนี้ถูกต้องแล้ว ของใครอยากเคลียร์ให้ตัวบอสหน่อยได้ไหมอ่ะว่าจะกินข้าวเบนซ์ ของใครเนี่ยเอาออก เราใส่วะ ขนมเชียมยาเยอะมาก ฝีมือแม่เองเลยแม่ทำเองเพื่อ
ตื่น
เลิศ
ตื่นตั้งแต่ตีสี่
ตื่นตีสี่ใช่ไหม
แม่
นี
เกตทีมงาน
่
หากินยากฝีมือแม่
เข้มข้นมาก
ปลานิ่นหาโต
ขนมจีน
อันนี้ให้ทานนะแม่ใส่ยังใส่ผักใส่ว่างไว้
เลิศ อันนี้เต็นดารา เต็นดาราช่องป้าเมื่อกี้ขึ้นลายแถวปะ เอาหน้าคอหน้าฉันคอใคร มัดมีเมื่อคืนนี้ฟอนต์สวยมากค่ะ คนอันพอคนโลกกันนะคนเมืองหลายหลาย มัดมีกินข้าวหรือยังคะ เพิ่งตื่นบ่เพิ่งตื่นบ่เพียงสันสไลเดอร์บ่ไปเล่นสไลเดอร์ไหมไปไหมคะ เดี๋ยวสไลด์เดี๋ยวสไลเดอร์สวัสดีครับ เตรียมความพร้อมแล้ว เดี๋ยวบอสจะให้ไอ้ทีมสังกะสีน่ะเขาเอาสังกะสีมาปิดตรงนี้ เพราะไม่ไม่งั้นคนจะเข้ามา
ของเขามีบอกอยู่แล้วยังเห็นอยู่โอ้คนละวิธีเนาะ
ของเขามีซื้อของต่อหอดิแต่พอมันมันมันพออยู่แล้ว กินข้าวครับไม่ได้ข้าวมาดิ เสียจ้าเอาไปเอาอย่าไปไหม ไปพูดซะเขาน่ะ พี่ต้องใครจะกินข้าวเราใครหิวข้าว เอามาสองตัวเดียวก็ได้มันจะได้แบบยาวๆ โบสไอ้ทางเขางานไอ้บอกผู้จัดเอาสังกะสีมาเปลี่ยนให้แน่เพราะมันมัน มันเห็นเท่าแหม ฟังขวามือนี่เดี๋ยวนิกกี้บอกหรือยังวะเดี๋ยวเมื่อกี้บอกบอกนิกกี้อยู่ นิกกี้โอเคยังประสานยัง จะมาไหมบอกอะไรบ้าง มีขากล่องบ่ ปิดยาวเด้อ มีขากล่องอยู่บ่ยังนี่
ขากล้องฉันเหรอ
แม่อัน เอฟ ซี เพิ่นเอาเนี่ยอัน ลวกผักมาฝากพี่น้อง อาหาร เอฟ ซี มาคือ มาถึงไม่ได้ซื้อเลยมีอาหารให้กินเลย ลวกผัก เลิศเลิศ มาทำให้ ชับโอเค เอฟ ซี อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ ทานข้าวง่ายๆ เตรียมอะไรมาก็กินกินง่ายๆ ง่ายๆของจริงนะ อุ้ยตำโห ตำดังมาก ฮะ คอสตูมอยู่ตรงนี้เหรอ
ใหญ่บอกให้สกินก่อน
เดี๋ยวกินออกมาได้
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
จริงๆคอสตูมมันต้องอยู่ชิดขวาไม่ใช่หรอ
มันมีสามเต็นท์
หรอ
เต็นท์บอลเต็นท์กลาง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังกลางเนอะ กินเขาก่อน เดี๋ยวบอง
โหลด มาที่สื่ออยู่ ไหนแล้ว
วันนี้เอาพี่ ป๊อกกี้เอาสวยสวยไม่บอลเลยสวยก็ชอบ
นี่แม่
Thank you. เอาหมด
พรุ่งนี้แดนเซอร์เต็มไหม
เต็ม
หญิง ชาย
เดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดขายตัวก่อนนะครับ งานคืนนี้นะครับ บัตรร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้อพี่น้องเด้อ
นมจีนไหมคะ
เอามาชิมกันได้แม่
ต่อมาจาก
แต่ว่ากินข้าวเหนียวมั้งเนี่ย วันนี้ฝากแม่แม่ซื้อบัตรกลุ่มปิดแล้วนะครับร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับแสดงที่ตลาดสมาร์ทแลนด์ ปลวกแดงระยอง ปลวกแดงระยองพี่น้อง
ผมแดงเขารับเรา
มาบ่อยเนาะ
พี่เกือบแล้วนะ
วันนี้แสดงส่งท้ายแล้วครับ แสดงส่งท้าย งานคู่หลังจากพรุ่งนี้แยกย้ายไปออนทัวร์ ปลาทอดไหม ที่เราจะได้กินมามันใหญ่ไม่หมกใส่ ในปลาได้บอก อันนี้เป็นทีจะเกินร้อยนะเนี่ย อันนู้นจะเกินร้อยอันนี้ตัวเกียว
หาข้าวลูกได้กิน
ขอบคุณครับแม่อุ้ยหลายครั้งไปดี
ย่านลูกว่าอิ่ม
ขอบคุณนะครับ
บอกบอกบอลนะ
อะไร
มันจะเข้าไหมนี่
เอาบัญชีเธอผมมีเงินวันนั้นสิ
อ้าวเลยสั่นเพราะว่า
เพื่อเขาเพื่อเขาเดี๋ยวเราเด้
จะโพสยอดไหมนี่
แอนนี่เว็บทุกเว็บอะ
อ่ะลองเบิ่ง
แต่มันก็เฉียดฉิวอยู่ได้อยู่หรอกถ้ามันไม่ไม่ได้น้อยมาก
ออกบอ
ไม่หดอยู่เดี๋ยวเข้าไปในนี้
เห็นไหมอ่ะ
เกือบพาย
ใช่
ก็ด่ารถเขาเราแต่ละลาน ที่มีบอดเตะ
กันยันกันย้อนด่า
รอดบอนี่
หวาเป็นแต่เดี๋ยว มันบอกแดดบอกตอนแรก
อ้างไหนจะหรอ เขาก็บอกกับเขาก็เรียกไปแล้วหรอ
อืม กินข้าวปลา อยากจับแจ๋วดิ
อย่าลืมซื้อบัตรด้วยนะครับ วันนี้ อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ รับชมสองวันวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ ใครอยากให้กำลังใจวันนี้ทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับ ให้กำลังใจเสียสารผลงานพี่น้องวันนี้นะครับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเด้อ มือหมานมือเฮงพี่น้องครับ เบิ้งและสวนน้ำกัน
วันนี้นะวันนี้
ดูเป็นดูเป็นรอบๆไปนะครับวันนี้ โตเกียวเล่นหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง พี่บอยเล่นถึงเที่ยงคืนโตเกียวก็เล่นเที่ยงคืนไปถึงตีหนึ่งกว่า ฝากก่อน อะไรอ่ะ
โอกไก่
พี่บอยเต้นท่าซีแกมเมื่อวานน่ารักใช่ แม่ก็กินเขา กำลังกิน เอฟ ซี ซื้อไป เอฟ ซี เอามาให้ ได้นำสยูเขา
มากินลายแห้ง อ่ะปลาแกะ
อันนี้กับป๋ากัน
อันนี้ปลาไม่แกะ
โอ้ยเลิศ
หมูตะว่า รวมตอนนี้ อาจจะรวมสปอนเซอร์นั้น ห้าวิ
ต่อตัวมาล่ะตัวขาวอีกตัวนึงนี่ ตัวอีกวะ
ตัวอยู่ไหน
ดีดิ โอ้ ต่ออีกมันยังมันยังบ่อนอันตราย อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับแม่แม่ ขอกำลังใจหน่อยเด้อ พ่อจะหาน้ำปูน้ำปลาได้พี่น้อง วันนี้มีโชว์ใช่ครับวันนี้มีโชว์ อี ดี เอ็ม นะครับ มีแดนเซอร์หญิงเต้นนะวันนี้นะเมื่อวานผู้ชายเต้นวันนี้ผู้หญิงเต้นเด้อสลับกัน อันนี้ของใครอ่ะเอาไปไหม เป็นสีไหน อะไรนี่ ใครทอดอยู่
ของใครอ๋อปลาส้ม เอฟ ซี ให้
เอาให้ใคร
ให้บอส
ปลาสุ่มแป้งครับเอามาฝากพี่น้อง
แล้ววันแล้วเบิ้งอะไรสดอยู่ เออปลาส้มเยอะปลาเยอะมาก
เริ่มนะ
อร่อยไหม แล้วตอบเมื่อกี้ว่าปลาส้ม
แล้วที่เขากล้องบอ ปลาส้มแฟนคลับ เอาปะ ปลาส้มเลิศมาก ส้มปรื๊ด
แมงดา ขนมจีน
ความสุขนะครับผลงานเพลง จบแบบเท่
ซื้อตอน
แซ่บ
ซื้อตอนหิว มื้อแรกของวัน ไม่ได้แล้วมื้อเดียว จะได้ไม่อ้วน ดีมาก
ก่อนเนี่ย
เดี๋ยวกินไปเรื่อยเออ